สวัสดีครับพบกับช่องเกษตรบ้านนาครับผม วันนี้อยู่ในสวนฟักทองครับกำลังสูบน้ำนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ในวันนี้ช่องเกษตรบ้านนามีเทคนิคดีๆมีเคล็ดลับดีๆนะครับมาบอก วิธีทำให้ฟักทองลูก กลมสวยนะครับ มา มาดูกัน แล้วมาทำไปพร้อมกันเลยครับ ตอนนี้กำลังสูบน้ำครับดู สูบน้ำนะ เทคนิคง่ายๆนะครับที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ เทคนิคง่ายๆเลย ฟักทองทำให้ลูกกลมลูกสวยนะ สังเกตไหมครับนี่ ลูกฟักทองเวลามันออกมาเนี่ย นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ มันจะเอียงๆตะแคงแบบนี้นะ เห็นไหม อันนี้ก็นี่ ออกมาก็เอียงแบบนี้นะครับเอียงแบบนี้ แบบนี้ ออกมาลูกจะไม่ค่อยกลมเท่าไหร่นะครับลูกจะไม่ค่อยสวยนะมันจะเบี้ยวๆนิดนึงนะ วิธีง่ายๆเลยครับ นี่ เราขยับฟักทองเนี่ยตั้งขึ้นครับนี่ตั้งขึ้นให้มันลูกสวยๆนี่ เห็นไหมตอนนี้มันจะเบี้ยวๆนิดนึงฝั่งนี้ ทีนี้เราตั้งแบบนี้นะครับ นี่ ฟักทองเราก็พอลูกมันใหญ่มันก็จะกลมสวยนะครับ นี่เราตั้งแบบนี้นะ ทำในตอนลูกลูกใหญ่ๆประมาณนี้นะครับ นี่เริ่มทำได้แล้วนะ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ที่ผมลองมาเองนะ นี่เห็นไหมครับมันจะเบี้ยวๆนิดนึงเนี่ย อาจจะตั้งมันขึ้นนะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาทำพร้อมกันเลยครับ เนี่ยเริ่มแล้ว เอียงเอียงได้ครับแต่อย่าให้เอียงมาก นี่แบบนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวไปดูกัน ไม่ยากครับนี่ตั้งแบบนี้ สังเกตไหมครับลูกที่มันออกมาแบบนี้นี่ นี่ มันจะกลมสวยเลยครับนี่เห็นไหมครับ ง่ายๆเลยนะเทคนิคง่ายๆสำหรับ ชาวสวนฟักทองครับอยากได้ลูกสวยลูกงามๆกลมๆแต่ถ้าตัวไหนมันไม่ได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าหนวดมันยึดไว้หมดแล้วนะ อย่าไปบังคับมันนะครับถ้าตัวไหนไม่ได้มันก็มันจะหักนะครับ เครือมันจะหักเสียหายถ้าตัวไหนไม่ได้ก็ปล่อยเลยนะครับ อย่างตัวนี้นี่ได้ไหมนี่ อ่ะนี่ได้ครับ ขยับนิดนึง อ้าวได้ครับลูกนี้ รับรองกลมสวยแน่นอนครับนี่ลูกนี้ ตั้งไว้ครับ ตัวไหนมันยากก็ ไม่ต้องไปบังคับมันมากครับ เอาตัวที่ ทำได้ครับ นี่ เห็นไหมครับ ลูกไหนทำได้ค่อยทำนะครับ ลูกไหนทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับอย่าไปบังคับมันมาก เพราะว่าจะทำให้ เครือมันหักก่อนนะครับ หรือว่าเนี่ยตรงนี้มันจะหักนะแถวๆนี้มันจะหักนะ ถ้าไปบังคับมันมาก นี่ค่อยๆจัดไปครับ จัดไม่ได้รอบหน้ามาเราก็จัดอีกนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเครือมันก็จะ ดัดไปตาม ตามสภาพของมันเอง นี่ มาดูกันครับนี่ จัดไว้นี่ สังเกตง่ายๆครับนี่ตัวไหนที่เป็นแบบนี้นี่ ลูกจะกลมสวยครับ ถ้าออกมาแบบนี้ลูกจะกลมสวยเลย แล้วก็ขยับนิดนึงนี่ ง่ายๆครับ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับฟักทองที่มันตะแคงแบบนี้นี่ จัดให้มันอยู่ในท่าสวยๆนะ แต่ตัวไหนจัดเท่าที่จัดได้นะครับอย่าดัดแรงมากนะ เดี๋ยวมันจะเสียหายก่อน มาดูลูกนี้ครับลูกนี้มันออกมาแบบสวยๆเลยอันนี้ไม่ได้จัดนะ ตัวนี้มันออกมาแบบนี้เลยครับเห็นไหม กลมสวยเลยนะครับ นี่ เราต้องจัดให้อยู่ในลักษณะแบบนี้นะ ลูกถึงจะสวยนะ นี่ ตัวนี้จัดไปแล้ว ตัวนี้มัน หงายนะครับเดี๋ยวนะ จะเอาคว่ำลงได้ไหม อืมอืมอืม อยู่ในน้ำมากก็ไม่ดีนะ เพราะว่ามันจะเน่า จับตัวเฉพาะ ตัวที่จัดได้นะครับ ตัวที่จัดไม่ได้ก็ปล่อยครับนี่จัดเลยนี่ ตั้งให้มันสวยๆนี่ ก่อนจัดมันเห็นไหมครับมันจะเบี้ยวๆไปนิดนึงนะ จะไม่ค่อยกลม เดี๋ยวเราจัดเดี๋ยวมันก็จะลูกกลมสวยโตนะครับ ง่ายๆครับเทคนิคดีๆครับ นี่ลูกนี้จัด ให้ในอยู่ในท่าแบบนี้ครับ รับรองลูกกลมสวยแน่นอน ถ้ามันตะแคงตัวนี้มันดัดยากก็ก็ได้เท่านี้นะครับปล่อยมันนะครับ มันจะหัก นี่เห็นไหมครับนี่ลูกนี้เห็นไหม เบี้ยวเลยครับเห็นชัดเลยตัวนี้ เบี้ยวเลยนะเห็นไหมมันนอนตะแคง จัดช้าไป พยายามจัด ลงมาจัดเรื่อยๆครับถ้ามีเวลา อืม ลูกที่คว่ำคว่ำแต่ว่าคว่ำทั้งใบมันก็จะสวยนะครับ ลูกที่ หงายทั้งใบก็จะสวยแต่อย่าให้ตะแคงนะครับ ตะแคงนี่มัน จะลูกไม่ค่อยสวยลูกจะเบี้ยวๆนะครับ ถ้าหงายก็หงายไปเลยถ้าคว่ำก็คว่ำไปเลยครับ นี่ ไม่สวยแล้วเนี่ย ขนาดลูกเล็กแล้วเนี่ยอ่ะจัดใหม่ สำหรับใครที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้มาแนะนำเคล็ดลับดีๆให้กับ ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ตอนนี้ลูกก็โตกันหมดแล้วครับฟักทอง ลูกโตกันหมดแล้ว เหลือแต่ใส่ปุ๋ยบำรุงลูกนะครับ อาทิตย์ที่แล้วก็ใส่แล้ว เดี๋ยวอันนี้ก็จะสูบน้ำเสร็จก็จะใส่อีกรอบหนึ่งนะครับ บำรุงลูกมันนะครับ ผมปลูกสายพันธุ์ข้าวตอกนะครับ ขนาดหกสิบวันนิดๆเนี่ยเริ่ม เริ่มสีเข้มแล้วนะเริ่มแก่แล้วนะครับ โอ้จัดสักหน่อยตัวนี้โอ้ยกลัวมันจะหัก อ่าได้นิดนึงก็ยังดี สำคัญเหมือนกันนะครับตอนที่เราเตรียมดินเนี่ยต้องทำดินให้เสมอนะ สำคัญเหมือนกันนะครับ นี่มาดูลูกนี้ เห็นไหมครับนี่ถ้าลูกไหนเป็นแบบนี้นี่ สวยเลยครับเห็นไหมกลมสวยเลยนะ ถ้าตัวไหนตะแคงบ้างมันจะเบี้ยวๆนะ สำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากครับ พาแนะนำเคล็ดลับดีๆให้กับ ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ จะได้ลูกฟักทองสวยๆกัน สำหรับคลิปนี้ครับต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ